We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยา ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะขึ้นในเรื่องที่ สี่ คือเรื่องใหม่นั่นเอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างรูปสามเหลี่ยม ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง หัวข้อหรือว่า สอง จุด นั่นก็คือ สี่จุดหนึ่ง แล้วก็ สี่จุดสอง ในวันนี้นะคะ เราจะไปดูกันในหัวข้อที่ สี่จุดหนึ่ง กันก่อนค่ะ ในหัวข้อที่ สี่จุดหนึ่ง ของเรานั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อมีการกำหนดความยาวด้านมาให้ สาม ด้าน วิธีการสังเกตก็คือสังเกตโจทย์เอา โจทย์จะมีการระบุด้านมาให้ทั้ง สาม ด้านนั่นเองเนาะ เราไปดูวิธีการสร้างกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ สิ่งแรกเลยคือจะต้องทำการอ่านโจทย์ก่อน ซึ่งโจทย์ของเรานั้นเขาบอกให้เราทำการสร้างรูปสามเหลี่ยม กทม ให้มีด้านกทยาว ห้า เซนติเมตร ด้านทมยาว สี่จุดห้า เซนติเมตร และด้านมกยาว สาม เซนติเมตร ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าในโจทย์ของเรานั้นมีการกำหนดด้านให้มาทั้ง สาม ด้านตามชื่อเรื่องเนาะ ทีนี้เราไปดูขั้นตอนการสร้างรูปสามเหลี่ยมค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนั้นเราจะทำการลากเส้นส่วนของเส้นตรงกทให้มีความยาว ห้า เซนติเมตร จากนั้นนะคะก็ทำการใส่จุดกลงไป ใส่จุดทลงไป ใส่ความยาว ห้า เซนติเมตรลงไป ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จสิ้น ต่อไปขั้นตอนที่สองของเรานะคะ เราจะนำวงเวียนเนาะ อุปกรณ์ชนิดนี้เรียกว่าวงเวียนนะคะ ไปจิ้มอยู่ที่จุดกอไก่ โดยให้จุดกอไก่เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วทำการกางวงเวียนให้ได้รัศมี สาม เซนติเมตร เขียนส่วนโค้งของวงกลมแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนที่สองของเราก็จบไป ต่อไปเราไปดูกันในขั้นตอนที่สามค่ะ ขั้นตอนที่สามของเรานะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะนำวงเวียนของเราเปลี่ยนจุดจิ้มเนาะ เมื่อกี้ไปจิ้มอยู่ที่จุดก ตอนนี้มาจิ้มอยู่ที่จุดทอทหาร โดยให้จุดทอทหารของเรานั้นเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ทำการกางวงเวียนให้ได้รัศมี สี่จุดห้า เซนติเมตร จากนั้นก็เขียนส่วนโค้งของวงกลม ให้ตัดกับส่วนโค้งแรกที่จุดมอม้า ซึ่ง ชื่อนี้ก็มาจากโจทย์เนาะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนสุดท้ายของเราคือการลากเส้นนะคะ โดยการลากส่วนของเส้นตรงกมก็คือเส้นนี้เนาะ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรงทมก็คือเส้นนี้นะคะ ลากเสร็จแล้วก็จะได้รูปสามเหลี่ยมกทมออกมาตามที่เราต้องการ ขั้นตอนการสร้างรูปสามเหลี่ยมก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้เนาะ ทีนี้เราไปดู
ตัวอย่างเพิ่มเติมของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ สองร้อยสิบสี่ ของเรานั่นเองเนาะ ซึ่งการสร้างรูปสามเหลี่ยมในวันนี้นะคะ จะเป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยมที่มีการกำหนดด้านมาให้ทั้งสามด้านนั่นเอง อุปกรณ์หลักๆที่เราจะใช้ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อมีการกำหนดด้านมาให้นะคะ ก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้เนาะ ซึ่งเราเรียกเขาว่าวงเวียนนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันในข้อที่สี่ค่ะ ในข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมสกพ ให้มีด้านยาว สามเซนติเมตร สี่เซนติเมตร และ ห้าเซนติเมตร รูปที่สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เขาถามว่ารูปที่เราจะสร้างเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมชนิดใดเนาะ จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราทำการสร้างรูปให้เสร็จสิ้นก่อน การสร้างรูปสามเหลี่ยมนั้นนะคะ เราจะสร้างตามที่โจทย์ได้ระบุไว้นะคะ นั่นแสดงว่าครูก็เริ่มต้นที่ การลากเส้น สามเซนติเมตรก่อนเนาะ เขาเอ่ยถึงก่อนนั่นเองนะคะ ก็ใช้ไม้บรรทัดเนาะในการลากเส้น สามเซนติเมตรของเรานะคะ วิธีการลากเส้นก็ง่ายๆเลย ลากจากเลขศูนย์ไปหาสามนั่นเองนะคะ อ่ะ ลากเส้นเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ต่อไปครูก็ทำการตั้งชื่อให้เขา โดยครูก็ตั้งจุดนี้เป็นจุดสอศาลานะคะ จุดนี้เป็นจุดพอพาน ใส่ความยาวด้านให้เขาก็คือ สามเซนติเมตร แบบนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งของเรานั้นเสร็จสิ้นลงไปแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะไปทำกันในขั้นตอนที่สอง ซึ่งในขั้นตอนที่สองของเรานั้นนะคะ เราก็จะใช้วงเวียนของเรานำวงเวียนของเรานั้นมากางรัศมีให้ได้ตามที่โจทย์ได้ระบุไว้ ก็คือ สี่เซนติเมตร ถัดจากสามก็เป็น สี่ เนาะ ต่อไปนะคะ วิธีการกางรัศมีของวงเวียนก็ทำได้ง่ายๆเนาะ เราก็จะนำเข็มของเราเนี่ยไปไว้อยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ เซนติเมตร กางวงเวียนของเราให้ได้ สี่ เซนติเมตร แสดงว่าจะต้องมีการขยับนะคะ ขยับเข้าไป อ่ะโอเคนะคะ ตรงแล้วเรากางรัศมีได้สี่เซนติเมตรแล้วเนาะ เราก็จะทำการเอาไม้บรรทัดออกก่อน จากนั้นนะคะเราจะนำเข็มของวงเวียนของเรา ก็คือเข็มนี้เนาะ ไปจิ้มไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ ก็คือไม่สอศาลาก็พอพานก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะไปจิ้มที่จุดไหนดีสำหรับครูนะคะ ครูเลือกจุดพอพานก่อนแล้วกันเนาะ แล้วแต่ความชอบนะคะอ่ะครูก็นำเข็มของครูนั้นไปจิ้มไว้ที่จุดพอพาน ตอนจิ้มนั้นนะคะ ให้นักเรียนกดลงไปเลยเนาะ มันจะได้ ลึกเข้าไปในกระดาษนะคะ จากนั้นเอามือของเราไปจับตรงปลายตรงนี้ แล้วก็สร้างส่วนโค้งนะคะ สร้างส่วนโค้งโดยการจับหมุนแบบนี้ ก็จะเกิดส่วนโค้งขึ้น หนึ่งส่วนโค้ง ก็จบไปหนึ่งขั้นตอนเนาะ ต่อไปเขาให้ความยาวด้านมาอีกก็คือห้าเซนติเมตร นั่นแสดงว่าครูก็ต้องนำวงเวียนของครูไปกางให้ได้รัศมีห้าเซนติเมตร วิธีการกางก็เหมือนเดิม เอาเข็มไปไว้ที่ศูนย์นะคะ เราจะกางแบบนี้ก็ได้นะนักเรียน เอาเข็มจิ้มไปไว้ที่เลขศูนย์ปั๊บ แบบนี้เนาะ กางวงเวียนให้ได้ห้าก็ขยับ อึ๊บ ไม้บรรทัดไม่ตรงก็ขยับหน่อยนึง อ่ะ ก็จะเห็นว่าได้แล้วเนาะห้าเซนติเมตรนะคะ จะทำแบบนี้ก็ได้ หรือแบบเมื่อกี้ก็ได้เนาะ กางเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับต่อไปเนาะ สิ่งที่เราจะทำคือ เราจะนำเข็มของเรานี้ไปจิ้มที่จุดสอสลา หรือจุดพอพานดี อ่า เราจะนำไปจิ้มที่จุดพอพานซ้ำเหมือนเดิมไม่ได้นะคะ เราจะต้องนำไปจิ้มที่จุดสอสลาเนาะ ก็เอาไปจิ้มเลยค่ะ ที่จุดสอสลาแบบนี้ อ่ะ กดลงไปเลยเนาะ จากนั้นเราจะใช้มือของเราจับตรงนี้นะคะ แล้วก็สร้างส่วนโค้งนั่นเองเนาะ ก็สร้างส่วนโค้งค่ะ อ่ะ เปลี่ยนข้างนิดนึงไม่เห็นเนาะ อ่ะ ก็สะบัดไปสร้างส่วนโค้งก็จะได้จุดตัดเกิดขึ้นมาหนึ่งจุด นั่นก็คือจุดนี้ เห็นไหมคะ เมื่อมีจุดตัดเกิดขึ้น เราก็ไปใส่จุดให้เขา ใส่จุดเสร็จแล้วก็ตั้งชื่อให้เขาว่าจุดกอไก่ กอไก่นี้ไม่ได้มโนเอง ไม่ได้คิดเองนะคะ เอามาจากโจทย์เนาะ เมื่อใส่จุดกอไก่เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะทำการลากเส้น ส่วนของเส้นตรงกอพอนะคะ ก็ลากโดยใช้ไม้บรรทัดนี่แหละ ปึ๊บ ลากเสร็จละ ใส่ความยาวด้านลงไปคือสี่ เซนติเมตร ตามที่เราได้กาง วงเวียนไว้เนาะ ต่อไปเราก็จะลากส่วนของเส้นตรงสก เราก็ลากเลย ปึ๊บ ใส่ความยาวด้านลงไปนั่นก็คือห้าเซนติเมตร รีเช็คตัวเองได้นะคะ โดยการเอาไม้บรรทัดของเรานี่แหละ วัดดูซิ เอ เราทำได้สี่ไหม ถ้าเราทำได้สี่ เฮ้ย เราทำถูกต้องนะคะ อ่ะ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเราสร้างรูปเสร็จสิ้นเนาะ เราตอบได้เลยว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉากนั่นเองนะคะ ก็ตอบมาตอบลงไป พร้อมทั้งสร้างรูปลงไปด้วยเนาะ อ๋อ ขอขอโทษทีนะคะนักเรียนครูตกคำว่ารูปสามเหลี่ยมไปเนาะ ไปใส่ให้หน่อยนะ ตอนสร้างนักเรียนก็สร้างเหมือนครูเลยเนาะ ข้อนี้นะคะ ลอกลงไปในหนังสือของนักเรียนเอง ต่อไปเราจะไปดูกันในข้อที่ห้าค่ะ ไปดูกันค่ะ ต่อไปในข้อที่ห้านะคะ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมที่กำหนดชื่อเอง ให้ด้านทั้งสามยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ รูปสามเหลี่ยมที่สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด จะเห็นว่าในข้อนี้เขามีการกำหนดเส้น เส้นนั้นก็คือส่วนของเส้นตรงมาให้เนาะ นักเรียนก็จะเห็น ซึ่งครูได้ทำการวัดมาแล้วนะคะ เส้นแรกมันจะยาวอยู่ที่ สามเซนติเมตร เส้นต่อไปนะคะ คือเส้นที่สองเนาะ ครูวัดแล้วยาวอยู่ที่ห้า เซนติเมตร และเส้นสุดท้ายจะยาวอยู่ที่ หกจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งครูใช้ไม้บรรทัดในการวัดนะคะ จะเห็นว่า สาม ห้า แล้วก็ หก จะเห็นว่ามี สาม ด้านครบเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างก็คือวงเวียนเหมือนเดิม เพราะกำหนดด้านมาให้ทั้ง สาม ด้านนั่นเอง ครูก็ทำตามที่โจทย์ได้บอกไว้ในขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ ครูก็จะทำการลากเส้นให้มีความยาว สาม เซนติเมตรนะคะ ใช้ไม้บรรทัดลาก ก็ลากเลย จากศูนย์ไปสาม ปั๊บ อ่ะ มาได้แล้ว สาม เอาไม้บรรทัดออก ใส่จุด ปึ๊บ ปึ๊บ ตั้งชื่อเองเลย แล้วแต่เรา อ่ะ ครูก็ตั้งเขาเป็น x แล้วก็ y ใส่ความยาวด้านลงไปก็คือ สาม เซนติเมตร ต่อไปเขาเอ่ยถึง ห้า เซนติเมตร ถูกไหม นั่นแสดงว่าครูจะต้องนำวงเวียนของครูมากางให้ได้รัศมี ห้า เซนติเมตร การกาง วงเวียนเหมือนเดิมนะคะ เอาไม้บรรทัดมา เอาเข็มไปวางที่ ศูนย์ เซนติเมตรเนาะ แล้วก็ทำการวัด ซึ่งเราจะเห็นว่า อ่า ได้ ห้า เซนติเมตรอยู่แล้วเนาะ ก็เรียบร้อย เอาไม้บรรทัดออกไป จากนั้นเหมือนเดิมเอาเข็มของเรานะคะ ไปจิ้มที่จุดใดจุดหนึ่งก่อนก็ได้ จะไปจิ้ม x ก่อนก็ได้ จะไปจิ้ม y ก่อนก็ได้ แล้วแต่เราเป็นคนชอบ อ่ะ สมมุติว่ารอบนี้ครูจะไปจิ้มที่ x ก็ไปจิ้มเลยค่ะ ปึ๊บ จิ้มแล้วนักเรียนกดลงไปเลยนะคะ มันจะได้ลึกเข้าไปในสมุดหรือหนังสือเนาะ จากนั้นเอามือเรามาจับตรงปลายแบบนี้นะคะ แล้วก็สร้างส่วนโค้ง แล้วก็สร้างส่วนโค้ง มา ได้แล้วหนึ่งส่วนโค้ง อันดับต่อไปเนาะก็คือด้าน หกจุดห้า เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะนำวงเวียนของเราไปกางให้ได้รัศมีที่ หกจุดห้า ก็ เหมือนเดิมค่ะวิธีการกาง เอาเข็มไปไว้ที่ศูนย์เซนติเมตรเนาะแบบนี้ จากนั้นก็กางวงเวียนให้ได้รัศมีอยู่ที่ หกจุดห้า ก็กางไป อ่ะแบบนี้อาจจะลำบากขออนุญาตเปลี่ยนเนาะเป็นแบบนี้แล้วกัน หกจุดห้า ก็ อ่าเห็นไหมคะ ได้แล้วเนาะ หกจุดห้า เอาไม้บรรทัดออกไป เมื่อกี้เราจิ้มจุด x ต่อไปเราจะเอาไปจิ้มจุด x อีกไม่ได้เนาะ สิ่งต่อไปที่เราจะจิ้มคือเราจะไปจิ้มที่จุด y นะคะ ห้ามจิ้มจุดเดิมเนาะ ไม่ได้ ก็เอาเข็มไปจิ้มลงไป นักเรียนก็กดวงเวียนของหนูลงไปเลยนะคะ จากนั้นเอามือมาจับตรงป้ายเนาะ สร้างส่วนโค้งค่ะ สร้างส่วนโค้ง ปึ๊บ จะเห็นว่ามันไม่ตัดกันใช่ไหม จะเห็นว่ามันไม่ตัดกันใช่ไหม เราจะไปจิ้มจุด x ใหม่นะคะ เมื่อมันไม่ตัดกันเนาะ จะไปจิ้มจุด x ใหม่ ซึ่งเมื่อกี้ x ต้องกางอยู่ที่ห้าเซนติเมตร อ่าวัดใหม่ อ่า นี่คือการแก้ปัญหาในกรณีที่เส้นไม่ตัดกันนะคะ อ่ะ ได้หรือยังห้าเซนติเมตร ทุลักทุเลหน่อยนะคะ อ่า โอเค เลยไปหน่อยนึง อ่ะ ขยับนิดนึง อ่ะ โอเค ได้แล้วห้าเซนติเมตรนะคะ เอา เข็มไปจิ้มที่จุด x เหมือนเดิมเนาะ จากนั้นสร้างส่วนโค้งนะคะ เหมือนเดิมเลย เมื่อกี้มันไม่ตัด เราก็แค่สะบัดส่วนโค้งของเรา นี่ เราก็แค่สะบัดส่วนโค้งของเราให้ไปไกลอีกหน่อยนึง เพื่อให้มันเกิดจุดตัดนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาเกิดจุดตัดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปสร้างจุดที่ตรงนี้ที่เขาตัดกันตรงนี้ แล้วทำการตั้งชื่อว่า Z แล้วกันเนาะ อยู่ที่เราตั้ง เพราะเขากำหนดให้เราตั้งเอง จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการลาก ลากอะไร ลากส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ แซด หรือ แซด เอ็กซ์ ต่อไปก็จะทำลากส่วน ทำการลากส่วนของเส้นตรง แซด วาย หรือ วาย แซด แบบนี้นะคะ อย่าลืมใส่ความยาวด้านลงไปเนาะ ด้านนี้เราวัด หกจุดห้า เซนติเมตร ส่วนด้านนี้นะคะ เราวัด ห้า เซนติเมตร เราก็ทำการใส่ลงไป จากการสร้างรูปเสร็จสิ้นนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองนะคะ ข้อนี้นักเรียนก็ นำไปสร้างตามที่ครูได้อธิบายไป แล้วก็ใส่คำตอบลงไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูกันในข้อต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างในข้อสุดท้ายนั่นคือข้อที่หกนั่นเองเนาะ อันดับแรกเราจะทำการอ่านโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่า รูปสามเหลี่ยมที่กำหนดชื่อและความยาวของด้านทั้งสามด้วยตนเอง แล้วเขียนชนิดของรูปสามเหลี่ยมไว้ใต้รูป เขาให้เราทำการตั้งชื่อเอง วัดความยาวเอง อยู่ที่เราเลยเราจะเอาเท่าไหร่อ่ะ สมมุติว่าด้านแรกนั้นครูอยากได้เป็น สาม เซนติเมตรอีกแล้วนะคะ ด้านต่อไปนะคะ ครูอยากได้ สี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ด้านสุดท้ายเนาะ ครูอยากได้ สอง เซนติเมตร แบบนี้นะคะ ครูทำการกำหนดด้านทั้งสามด้านเรียบร้อยแล้วเนาะ เราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเนาะ เราก็จะทำการลากเส้นก่อนนะคะ ซึ่งก็ลากตามที่เราได้กำหนดเนาะ ซึ่งครูก็เริ่มจาก สาม เซนติเมตรก่อน ครูก็ทำการลากเส้นนะคะ จากศูนย์ ไปหาสามแบบนี้ ทำการตั้งชื่อนะคะ ครูก็ตั้งเป็นจุดสอกับจุด วอ ใส่ความยาวด้านลงไปก็คือ สาม เซนติเมตร จากนั้นครูจะทำการทำ อ่า ครูจะทำการสร้างด้านต่อไปโดยการนำวงเวียนมากางให้ได้อยู่ที่ สี่จุดห้า นะคะ ก็เอาวงเวียนมากางให้ได้รัศมีอยู่ที่ สี่จุดห้า เนาะ วิธีการกางก็เหมือนเดิม เอาเข็มไปจิ้มที่เลขศูนย์ อ่ะ ได้แล้ว สี่จุดห้า เนาะ ประมาณนี้ โอเค ได้แล้ว ครูก็นำเข็มของครูนะคะ ไปจิ้มที่จุดใดจุดหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วแต่เราชอบ ครูชอบซอเสือนะคะ ก็เอาไปจิ้มที่ซอเสือ กดลงไปเลยบอกแล้วเนาะ จากนั้นเอามือเราไปจับที่ปลายตรงนี้ สร้างส่วนโค้งนะคะ สร้างส่วนโค้งก็สร้างไป ปึ๊บก็แค่สะบัดมือไปเนาะแบบนี้นะคะ อ่ะเสร็จแล้ว ต่อไปครูก็จะทำการสร้างด้านที่สามซึ่งครูกำหนดไว้แค่สองเซนติเมตรเหมือนเดิมเนาะก็เอาวงเวียนของเรานะคะไปกางให้ได้รัศมีอยู่ที่สองเซนติเมตรวิธีการกาง ก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ เอาเข็มไปจิ้มไว้ที่ศูนย์เซนติเมตรเนาะกางให้ได้รัศมีสอง อ่ะเรียบร้อยได้สองแล้วเนาะเราก็จะนำเข็มของเรา ไปจิ้มที่จุดวอแหวนเพราะเมื่อกี้สอเสือจิ้มไปแล้วนะคะก็ทำการจิ้มลงไปแบบนี้ จากนั้นก็เอามือของเรามาจับตรงปลายนี้แล้วก็สะบัดส่วนโค้งเข้าไปค่ะ ปึ๊บ อุ้ยขยับเนี่ยเห็นไหมถ้าเรากดตรงนี้ไม่แน่นนะคะมันจะขยับแบบเมื่อกี้เนาะเพราะฉะนั้นกดลงไปเลยกดแน่นๆเนาะแล้วก็ใช้การสะบัดตรงนี้อ่ะอีกละเห็นไหม เมื่อกดไม่แน่นก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะเข็มจะหลุดเนาะ มันจะเกิดความคลาดเคลื่อนนะคะ กดลงไปเลยแน่นๆเนาะแล้วก็สะบัดลงไปปึ๊บ อ่ะทีนี้เกิดปัญหาอีกแล้วนะคะจะเห็นว่าจุดตัดไม่ตัดกันนั่นแสดงว่าครูจะต้องไป กาง รัศมีของจุดสอใหม่นั่นก็คือ สี่จุดห้า เนาะก็กางใหม่ค่ะ อ่ะเรียบร้อยได้แล้ว สี่จุดห้า ก็ไปจิ้มที่จุดสอเสือเหมือนเดิมเนาะ จิ้มลงไปแล้วอย่าลืมกดเนาะถ้าไม่กดมันจะคาดเคลื่อนนะคะ เห็นไหมว่าครูจับให้มันไม่คาดเคลื่อนเลยเนาะเอามือของเราตรงนี้เห็นไหมคะไปจับตรงปลายวงเวียนแล้วก็สะบัดใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าเขาเกิดจุดตัดอยู่ตรงนี้แล้วเนาะแต่ถ้าเรายังไม่มั่นใจนะคะสองเซนติเมตรตรงนี้จะกางใหม่ก็ได้เพื่อให้มันเกิดจุดตัดเนาะอ่ะเดี๋ยวครูก็จะทำให้ดูเลยเนาะถ้าเรายังไม่มั่นใจนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะวัด วัดใหม่สองเซนติเมตร อ่ะได้แล้วสองเซนติเมตรไปจิ้มจุดเดิมคือจุดวอแหวนของเรา ปึ๊บจิ้มลงไปอย่าลืมกดนะคะอย่าลืมกดเนาะเอามือของเราไปจับ สะบัด ส่วนโค้งใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหม ก็จะเกิดจุดตัดอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเกิดจุดตัดอยู่ตรงนี้ เราก็จะไปใส่จุดตรงนี้แล้วก็ทำการตั้งชื่อลงไปซึ่งครูจะตั้งชื่อว่า ยอยักษ์ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วเนาะ อันดับต่อไปคือการลากเส้นนะคะ ครูก็จะทำการลากส่วนของเส้นตรงยวหรือวยนะลากจากจุดวไปหายอแบบนี้ ต่อไปครูก็จะทำการลากเส้นจากสอเสือไปหายอยักษ์นะคะ เราเรียกว่าการลากส่วนของเส้นตรงสอยหรือยอสอนั่นเอง เสร็จแล้วอย่าลืมใส่อะไรคะ ความยาวด้านลงไป ด้านนี้สองสม ด้านนี้ก็คือ สี่จุดห้า สม วิธีการรีเช็คตัวเองนะคะ คือการนำไม้บรรทัดมาวัดดูว่า เอ้ย เราทำถูกไหม ถ้าเราวัดแล้วมันได้สองแบบที่เราทำมา แสดงว่าเรานั้นทำถูกต้องนะคะ ไม่มีการคลาดเคลื่อนนั่นเอง ข้อนี้จะเห็นว่าเมื่อเราสร้างเสร็จแล้ว เขาคือรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองนะคะ คือมีหนึ่งมุมเป็นมุมป้านเนาะ ถ้าพิจารณาตามมุมตอบสามเหลี่ยมมุมป้าน แต่ถ้าพิจารณาตามด้านเขาจะตอบว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ซึ่งข้อนี้นะคะ เป็นไปได้ครูก็อยากให้นักเรียนได้ทำเองเนาะ เพราะเขาให้ตั้งชื่อเอง ให้กำหนดด้านเองนะคะ จากตัวอย่างทั้งหมดที่ได้พูดมา นักเรียนสามารถสังเกตโจทย์ได้ง่ายๆ จากโจทย์ของเรานั้นจะมีด้านกำหนดมาให้แบบชัดเจน อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างก็จะเป็นวงเวียนนะคะ ไม้บรรทัดแล้วก็ยางลบแค่นั้นเนาะ
การบ้านในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ของเรานี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สองร้อยสิบสาม ตามตัวอย่างที่ครูได้อธิบายไปนะคะ ทีนี้ขอพูดอีกนิดนึงเนื่องจากว่าในตัวอย่างนั้นครูไม่ได้พูดถึงนะคะ การสร้างรูปสามเหลี่ยมเนาะ เมื่อนักเรียนทำการสร้างรูปเสร็จแล้ว ให้นักเรียนตอบมาสองคำตอบ นั่นก็คือตอบโดยการพิจารณาตามลักษณะของด้าน ก็ดูด้านแล้วก็ตอบ อีกหนึ่งตอบก็คือตอบโดยการพิจารณาตามลักษณะของมุม ก็ไปดูมุมแล้วก็ตอบ ซึ่งย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าในหนึ่งรูปนั้นจะต้องทำการตอบออกมาเป็นสองคำถามคือแบ่งลักษณะตามด้าน แล้วก็แบ่งตามลักษณะของมุม ทีนี้การสร้างรูปสามเหลี่ยมนั้นนะคะ เราจะต้องสร้างตามลำดับขั้นตอนของโจทย์ที่โจทย์เขาได้กล่าวมาได้บอกมา ก็ต้องสร้างแบบนั้นนะคะ คิดเองมโนเองไม่ได้ นอกเสียจากว่าในโจทย์นั้นจะเหมือนตัวอย่างที่ครูได้ยกไปก็คือ เขาให้เราทำการกำหนดชื่อเองเอ่ยกำหนดด้านเองเอ่ย อันนี้คือมโนเองได้หมดนะคะ ในสิ่งที่มโนไม่ได้ก็อย่ามโนเนาะ วันนี้ก็จบการเรียนการสอนไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ